บทเรียนจากกระบวนการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ป่าชุมชนแบบยั่งยืนในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเดินทางอย่างรวดเร็วและเชื่อมั่น ไม่ใช่เครือข่ายป่าชุมชนอื่น เรียนรู้จากเครือข่ายป่าเจ้าภาพเท่านั้น แต่คนในป่าเจ้าภาพเองยังได้ประโยชน์จากการมีคณะมาศึกษาเรียนรู้ที่เครือข่ายที่เป็นเจ้าภาพ ในเวทีป่าสัญจรที่จัดขึ้นทุกเดือน โดยมีเครือข่ายป่าชุมชน ยี่สิบหก ป่า นำข้อมูลมานำเสนอแต่ละเดือน จนเกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หลายสิ่งหลายอย่างในการดำเนินงานที่ผ่านมา สอง ปีกว่า คนเครือข่ายป่าชุมชนก็ภูมิใจในบ้านเกิดของตนเอง ความหวังที่จะให้ทรัพยากรธรรมชาติกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ ก็เริ่มเป็นจริงขึ้นแล้วผลพวงที่เกิดจากการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากป่าแบบยั่งยืน คือเกิดตลาดชุมชนบ้านป่าค้าว ชาวบ้านได้นำสินค้ามาขายในตลาด จนสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว การใช้ประโยชน์ด้านการศึกษา เราจะพาท่านผู้ชมมาดูกิจกรรมการเรียนการสอนของป่าชุมชนดอนกอก ตำบลไม้กรอน โดยอาจารย์เกษมสรรแสงสิงแก้ว
ที่ป่าดอนกอกนั้นเรามี ผู้มาเป็นทีมนักวิจัยสามวัยนะครับ มีทั้งวัยผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุคือเป็นปราชญ์ผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชพันธุ์ชื่อสมุนไพรต่างๆนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่ใช้ กลุ่มหนึ่งก็คือผู้กลางคนก็คือเป็นครูนะครับโดยเฉพาะท่านอาจารย์ประสิทธิ์สิงห์ชา นักเรียนหลายหลายคนนะครับเข้ามาเป็น ทีมเรียนรู้มาจดพิกัดจับ จี พี เอส นะครับจดบันทึกพืชแต่ละชนิดนะครับเพื่อจะไปลง Excel และทำ PowerPoint และทำวิดีทัศน์เพื่อนำเสนอประจำเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ
ในการพึ่งพาป่ารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีเครือข่ายดงลิงดอนเจ้าปู่ ที่มีการบริหารจัดการให้คนในชุมชนเกิดอาชีพใหม่ โดยมีการพึ่งพาแบบลงตัว ได้แก่การขายอาหารให้ลิง การขายของที่ระลึก การขายอาหารพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เราจะพาท่านไปดูวิธีการบริหารจัดการของเครือข่ายป่าดงลิงดอนเจ้าปู่
การบริหารจัดการป่าวนอุทยานดงลิงดอนเจ้าปู่เนี่ยค่ะ เราเราก็จะแบ่งออกเป็นสามอย่างนะคะ หนึ่งการ อนุรักษ์ระบบนิเวศ ก็ต้องมีการศึกษาระบบนิเวศ คือระบบนิเวศนี่ก็เพื่อการอนุรักษ์สัตว์ต่างๆรวมทั้งดินหรืออะไรด้วยหมายความว่าหมดเลยของระบบนิเวศเนี่ยค่ะ ข้อที่สองก็คืออยากจะส่งเสริมให้ ป่าวนอุทยานดอนดอนเจ้าปู่เนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งศึกษาเรียนรู้ในระดับนานาชาติ แล้วก็จุดที่สามก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ ธรรมชาติ ตอนนี้เราก็ต้องสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวเนี่ย ว่าการอนุรักษ์ป่าด้วยแล้วท่องเที่ยวด้วยเนี่ย จะทำยังไง
การนำเสนอวันนี้เป็นเพียงตัวอย่างการทำงานของเครือข่ายป่าชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบหก ป่า เกิดขึ้นจากกระบวนการทำงานร่วมกันของนักวิชาการ ปราชญ์ชาวบ้าน วัยสูงอายุ เยาวชน และอยู่บนพื้นฐานของวัด บ้าน โรงเรียน กระบวนการทำงานได้ถูกออกแบบเป็นงานวิจัยแบบสหสาขาวิทยาการ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติสู่ชุมชน ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งส่วนใหญ่เน้นไปที่การบริหารจัดการป่าโดยชุมชนเอง เพื่อให้ชุมชนพึ่งพาป่าเพื่อสุขภาวะ อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง